JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูตองอีกครั้งนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆนำใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยนะคะเด็กๆใบงานใบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆนำขึ้นมาหรือยังคะ พร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆก็หยิบใบงานขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาอ่านก่อนนะคะอ่านโจทย์นะคะเด็กๆให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระเหมือนกัน ให้นักเรียนวงกลม ล้อมรอบคำที่มีสระเหมือนกัน มาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะเด็กๆข้อที่1นะคะกอาวกาวดอาวดาว กออัมกำ ขอเอาเขา ขออาขา สระที่เหมือนกันที่เขาวงมาให้แล้วนะคะ ก็คือกอาวกาวกาวคือสระอะไรคะเด็กๆสระอาใช่ไหมคะ แล้วก็ดออาวดาว สระอาเหมือนกันแล้วก็ขออาขา สระอะไรคะเด็กๆสระอาเหมือนกันใช่ไหมคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ต่อไป ข้อที่2นะคะข้อนี้นะคะข้อที่2สอเอือเสือ ถอแอวอแถว มออือมือ รอเอือเรือ ทอเอียนอเทียน เด็กๆคะเด็กๆดูสิคะว่าในแต่ละคำที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะคะมีคำไหนนะคะที่สระเหมือนกันบ้างคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ สอเอือเสือก็มีสระเอือใช่ไหมคะเด็กๆสระเอือเขียนไว้ก่อนสระเอือนะคะ อันนี้ถอแอวอแถวสระแอใช่ไหมคะ มออือมือสระอือ รอเอือเรือสระอะไรคะสระเอือ ทอเอียนอเทียน สระเอีย เด็กๆดูนะคะที่คุณครูตองเขียนเมื่อกี้ สระอะไรที่เหมือนกันคะ มีสองคำใช่ไหมคะก็คือสระเอือนะคะคำว่าเสือกับคำว่าเรือนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะวงกลมคำว่าเสือกับคำว่าเรือเลยนะคะ วงกลมเสร็จหรือยังคะเด็กๆต่อไป ข้อที่3นะคะ เสร็จหรือยังคะครูตองจะไปแล้วนะคะ โอเค จออือดอจืดชออะงอชังไม่เอกช่างชออือชือไม่เอกชื่อ นอเอือเนื้อไม่โทเนื้อ มออือมือ เราจะมาแยกกระจายหาสระนะคะเด็กๆจออือดอจืดสระอะไรคะเด็กๆสระอือใช่ไหมคะ เด็กๆลองเขียนตัวเล็กๆไว้ก่อนก็ได้นะคะด้านล่างชออะงอชังไม่เอกช่างสระอะไรคะ สระอะใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะต่อไปนะคะชออือชือไม่เอกชื่อสระอะไรคะเด็กๆสระอือใช่ไหมคะ ต่อไป นอเอือเนื้อไม่โทเนื้อสระเอือใช่ไหมคะ ก็เขียนไว้สระเอือนะคะ ต่อไปมออือมือสระอือใช่ไหมคะ เด็กๆดูคำทั้งหมดนะคะแล้วดูนะคะว่าสระอะไรที่แยกออกมาแล้วมีสระเหมือนกันคะ มีอะไรคะสระอือใช่ไหมคะที่มีถึง3คำเลยนะคะเด็กๆก็คือคำว่าจืด ชื่อแล้วก็มือนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะวงกลม3คำที่มีสระเหมือนกันเลยนะคะจออือดอจืดชออือชือไว้เอกชื่อ มออือมือ วงกลมหรือยังคะเด็กๆข้อต่อไปเลยนะคะข้อที่4นะคะ ขอแอนอแขน งออูงู กออุงอกุงไม่โทกุ้ง ชออุดอชุด บออุกอบุก เราจะมาแยกสระออกนะคะเด็กๆขอแอนอแขนสระอะไรคะ สระแอใช่ไหมคะ สระแอ งออูงูสระอะไรคะเด็กๆสระอูใช่ไหมคะต่อไปนะคะกออุงอกุงไม่โทกุ้งกุ้งสระอะไรคะ สระอุใช่ไหมคะเก่งมากเลยต่อไปนะคะชออุดอชุดสระอะไรคะเด็กๆสระอุเหมือนกันใช่ไหมคะคำสุดท้ายนะคะ บออุกอบุก สระอะไรคะสระอุใช่ไหมคะเด็กๆพอจะมองออกไหมคะว่า คำไหนที่มีสระเหมือนกันคะ เก่งมากเลยค่ะ คำสามคำนี้นะคะมีสระอะไรเหมือนกันคะ มีสระอุเหมือนกันนะคะเด็กๆให้เด็กๆวงกลมเลยนะคะ มีคำว่ากออุงอกุงไม่โทกุ้ง ชออุดอชุด แล้วก็บออุกอบุกนะคะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆต่อไปนะคะข้อที่5นะคะเด็กๆปออากอปาก ผออะดอผัดชอเอดอเช็ด บออะงอบัง วออัววัว เราจะมาแยกนะคะ แยกสระนะคะเด็กๆปออากอปากสระอาใช่ไหมคะ ต่อไปผออะดอผัดสระอะไรคะ สระอะใช่ไหมคะนี่แบบนี้นะคะต่อไปชอเอดอเช็ดสระอะไรคะเด็กๆสระเอะใช่ไหมคะสระเอะเขียนอย่างไรเอ่ยนี่นะคะสระเอะนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆต่อไป บออะงอบังอันนี้สระอะใช่ไหมคะเขียนลงไปก่อนนะคะต่อไปนะคะวออัววัวอันนี้สระอัวนะคะ เด็กๆพอจะมองออกไหมคะว่าคำไหนที่มีสระเหมือนกันคะ มีสองคำใช่ไหมคะก็คือ ผัดกับบังใช่ไหมคะมีสระอะไรเหมือนกันคะเด็กๆสระอะเหมือนกันใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวงกลมนะคะผออะดอผัดแล้วก็บออะงอบังค่ะ เสร็จหรือยังคะ ต่อไปเลยนะคะข้อที่6นะคะเด็กๆข้อที่6นะคะ วออัววัว จออกอจอก คออีวอคิวไม่โทคิ้ว มออัวมัว จออะบอจับ เราจะมาแยกสระก่อนนะคะ วออัววัวสระอะไรคะ สระอัวนะคะเด็กๆเขียนสระอัวลงไปนะคะ จออกอจอกสระอะไรคะ สระอนะคะ คออีวอคิวไม่โทคิ้วสระอะไรคะเด็กๆสระอิใช่ไหมคะ ต่อไป มออัวมัวสระอะไรคะ สระอัวนะคะสระอัวเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆต่อไปจออะบอจับ สระอะนะคะ พอเราแยกสระเสร็จแล้วเด็กๆคะมีคำไหนที่มีสระเหมือนกันคะ มีคำว่าวัวกับคำว่ามัวใช่ไหมคะมีสระอัวเหมือนกันนะคะให้เด็กๆนะคะ วงกลมวออัววัวกับมออัวมัวนะคะ เสร็จหรือยังคะเด็กๆ ต่อไปนะคะข้อที่7นะคะข้อนี้นะคะข้อที่7ดออีนอดินดอเอนอเดิน ตออะดอตัด ปอเออดอเปิด กอเออดอเกิด เรามาแยกสระนะคะเด็กๆดออีนอดินก็คือสระอีใช่ไหมคะต่อไปดอเออนอเดินสระอะไรคะเด็กๆสระเออ สระเออไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ สระเออมันต้องเขียนแบบนี้นะคะ สระเอข้างหน้าออ่างด้านหลังนะคะเด็กๆพอมีตัวสะกดออ่างก็จะหายไปแล้วเติมสระอิด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะสระเออนะคะ ต่อไปตออะดอตัด สระอะไรคะเด็กๆสระอะใช่ไหมคะเขียนสระอะไว้ก่อนนะคะ ปอเออดอเปิดสระอะไรคะ สระเออเหมือนกันใช่ไหมคะเขียนแบบนี้นะคะสระเออ ต่อไปกอเออดอเกิดสระอะไรคะ สระเออเหมือนกันใช่ไหมคะ เขียนไว้นะคะสระเออ เด็กๆน่าจะรู้แล้วนะคะว่าคำไหนที่มีสระเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือสระอะไรคะสระเออนะคะมีทั้งหมด3คำนะคะ มีคำว่าดอเออนอเดิน วงไปด้วยเลยนะคะปอเออดอเปิด กอเออดอเกิด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆมีเด็กๆคนไหนที่ทำไม่ทันบ้างไหมคะ ค่อยๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่8ค่ะ ข้อที่8นะคะข้อนี้เลยถออาดอถาด วออีวีทอองอทองไม้โทท้อง บออบอไม้เอกบอลอเอเลอะ เรามาแยกสระก่อนนะคะ ถออาดอถาดก็คือสระอานะคะเด็กๆวออีวีสระอีใช่ไหมคะสระอีมีหางนะคะ ต่อไปทอองอทองไม้โทท้องสระอะไรคะเด็กๆสระ อใช่ไหมคะนี่ ต่อไปบออบอไม้เอกบอสระอะไรคะเด็กๆสระอใช่ไหมคะ คำสุดท้ายลอเอเลอะสระอะไรคะเด็กๆสระเอนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่า คำไหนที่มีสระเหมือนกันสระที่เหมือนกันก็คือสระอะไรคะ สระอใช่ไหมคะเด็กๆมีทั้งหมด2คำนะคะ เรามาวงก็คือคำว่าทอองอทองไม้โทท้องแล้วก็บอบอไม้เอกบ่อนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ ข้อต่อไปเลยนะคะก็คือข้อที่9นะคะข้อที่9รอโอยอโรยนออายอนาย ทอไอยอไทย ตอโอโตดอโอดอโดด ต่อไปนะคะมาแยกสระนะคะต่อไปนะคะข้อที่9นะคะเด็กๆรอโอยอโรย นออายอนาย ทอไอยอไทยตอโอโตดอโอดอโดด เราจะมาแยกสระนะคะรอโอยอโรยสระโอใช่ไหมคะเด็กๆสระโอ นออายอนายสระอา ทอไอยอไทยสระไอไม้มาลายนะคะ ตอโอโต สระโอดอโอดอโดดสระโอนะคะเด็กๆเด็กๆเห็นหรือยังคะว่ามีคำไหนที่มีสระเหมือนกัน สระอะไรคะเด็กๆสระโอนั่นเองนะคะให้เด็กๆวงกลมนะคะรอโอยอโรย ตอโอโตดอโอดอโดด เสร็จหรือยังคะเด็กๆต่อไปข้อที่10นะคะ กล กลไอไกลไม้โทใกล้ กออกเกาะ ขอแองอแข็งไม้เอกแข่ง ซอออกเซาะ หอออกเหาะ เรามาแยกสระกลไอไกลไม้โทใกล้ก็คือสระไอไม้ม้วนนะคะกออกเกาะ สระออกนะคะเด็กๆสระออก ขอแองอแข็งไม้เอกแข็งสระแอนะคะ ต่อไปซอออกเซาะสระออกนะคะ หอออกเหาะ สระออกเหมือนกันนะคะ เด็กๆคะมาดูนะคะ ก็คือสระที่เหมือนกันก็คือสระอะไรคะสระออกใช่ไหมคะให้เด็กวงกลมกออกเกาะ ซอออกเซาะ หอออกเหาะนะคะ หน้านี้นะคะเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะพลิกนะคะกระดาษมาอีกหน้าหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมอักษรที่หายไปให้ถูกต้องจากนั้นให้วงกลมล้อมรอบคำในตารางปริศนาอักษรไขว้นะคะ เด็กๆต้องดูรูปภาพนะคะแล้วเราจะได้รู้ว่าคำอักษรคำที่หายไปนั่นคือคำไหนนะคะเด็กๆดูรูปแรกเลยนะคะเป็นรูปอะไรคะมีเขาแล้วก็มี เขาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือรูปแพะใช่ไหมคะคำว่าแพะเขียนยังไงคะเด็กๆพอแอะแพะใช่ไหมคะ พอแอะแพะ คำที่หายไปตรงนี้ก็คือพอพานใช่ไหมคะเด็กๆให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะ ต่อไป นะคะ รูปอะไรคะ หมูใช่ไหมคะเด็กๆหมู หอมออูหมูนะคะ อักษรไหนหายไปคะเด็กๆหอหีบใช่ไหมคะนี่เลย หอมออูหมูนะคะ คำต่อไป เป็นรูปวัวใช่ไหมคะเด็กๆวออัววัว ตัวไหนหายไปคะเด็กๆวอแหวนใช่ไหมคะเก่งมากเลยวอแหวน วออัววัวนะคะต่อไป รูปอะไรคะ รูปแกะใช่ไหมคะเด็กๆกอแอะแกะ คำไหนอักษรไหนหายไปคะเด็กๆกอไก่ใช่ไหมคะให้เด็กๆเติมกอไก่ลงไปนะคะกอแอะ แกะนะคะต่อไป มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ รูปอะไรคะเด็กๆรูปม้าใช่ไหมคะม้าสะกดยังไงคะ มออามาไม้โทม้าใช่ไหมคะตรงนี้อะไรหายไปคะเด็กๆตัวมอม้าใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ มอม้านะคะต่อไปคอ ควายนะคะรูปควายใช่ไหมคะ ควายสะกดว่าคอวออายอควาย คอวออายอควาย คอ วอ อายอควาย เขียนไปเลยนะคะเด็กๆต่อไปนะคะรูปอะไรคะรูปไก่ใช่ไหมคะ ไก่สะกดว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่นะคะกอไอไก่ไม้เอกไก่ สระไอไม้อะไรคะเด็กๆสระไอไม้มาลายนะคะไก่นะคะ รูปสุดท้ายนะคะก็คือ ปอเอะดอเป็ดนะคะอะไรหายไปคะ ปอปลานั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเติมอักษรในตาราง เติมอักษรในช่องว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาหาคำในตารางอักษรไขว้นะคะเด็กๆคำแรกนะคะเด็กๆคำว่าแพะเด็กๆหาคำว่าแพะสิคะ พอแอะแพะนะคะ นี่นะคะเด็กๆพอแอะแพะนะคะให้เด็กๆนะคะ วงกลมนะคะ สวยๆนะคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ ต่อไปคำต่อไปหอมออูหมู เด็กๆช่วยคุณครูตองหาหน่อยค่ะ หอมออูหมู ตองเจอแล้วนะคะ หอมออูหมูนะคะต่อไป วออัววัว วออัววัวนะคะ นี่นะคะเด็กๆวออัววัวนะคะ ต่อไป กอแอะแกะกอแอะแกะ สระแอต้องหาสระแอก่อนนะคะเด็กๆค่อยหากอไก่ กอ แอะแกะ เจอแล้วนะคะเด็กๆกอแอะแกะนะคะ วงกลมเลยค่ะ กอแอะแกะนะคะต่อไป มออามาไม้โทม้าคำว่าม้านะคะต้องหามอม้าแล้วก็มีไม้โทด้วยนะคะ เจอแล้วนะคะเด็กๆมออามาไม้โทม้านะคะ นี่นะคะต่อไป คำว่าคอวออายอควายนะคะ คอควายก่อนนะคะเด็กๆหาคอควายก่อนคอวออายอควาย คุณตองเห็นแล้วนะคะคอวออายอควาย อันนี้คออาวอยออันนี้ไม่ใช่นะคะเด็กๆ คำนี้นะคะ ต่อไป คำไหนคะเด็กๆต่อไปคำว่ากอไอไก่ไม้เอกไก่นะคะ ต้องหากอไก่แล้วก็ ไม้เอกด้วยนะคะ ก็คือคำนี้เลยกอไอไก่ไม้เอกไก่นะคะเด็กๆ ต่อไปคำสุดท้ายปอเอะดอเป็ด หาปอปลาที่มีเลข8เล็กๆข้างบนไว้นะคะเด็กๆปอเอะวอปอเอะดอเจอแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมระบายสีสัตว์ให้น่ารักด้วยนะคะแล้วก็สวยงามด้วยนะคะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระและได้ฝึกอ่านออกเสียงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆคะเมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะวันนี้นะคะครูตองต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ